สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะรักอยู่ที่อัฟเซเลมาร์นะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ ก็เราเคยมาแล้วนะคะ ช่วงที่หน้าหนาวนะคะ มาเล่นสกีที่นี่นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนกันนะคะ ทุกคนวิวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ มุมนี้เลยนะคะที่ว่าหน้าหนาวนะคะที่ผ่านมานะคะ เรามาเล่นสกีกัน ก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่พวกเราได้ทำนะคะ มุมนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นวิวช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ก็จะมีความเขียวสดงดงามนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะขาวไปหมดแล้วก็คนก็มาเล่นสกีเยอะเลยแล้วก็จะสวยงามไปอีกแบบ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาแวะเวียนนะคะ อยู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็ใกล้จะหมดฤดูร้อนแล้วนะคะ ทุกคนก็อีกไม่นานค่ะ มุมนี้นะคะ ก็ช่วงหน้าร้อนก็ถือว่าสวยสวยไปอีกแบบนึงนะคะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็จะลงไปนะคะ ลงไปที่จอดรถข้างล่างค่ะ ก็จะเดินลงนะ กับวิวสวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินในป่านะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นการไฮกิ้งนะคะ ออกกำลังกายนะคะ สไตล์คนสวิสนะคะ ที่ภูเขาเยอะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็จะสวย ภูเขายอดที่เห็นอยู่นะคะ ตรงข้างหน้า ตรงนี้ ตรงไหนเอ่ยนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูตอนนี้มันไม่เห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นแซนติสที่ความสูง สองพันห้าร้อย นะคะ ห้าสิบ มิเตอร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เมฆบังอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตาเราก็จะเห็นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะ เดินลงไปข้างล่างด้วยกันค่ะ ชมวิวสวยๆค่ะทุกคนเดินมานะคะ ปกติถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะไม่มีน้องวัวตรงนี้นะคะ เขาจะเอาลงไปไว้ข้างล่างหมด แต่ตอนนี้หน้าร้อนเขาก็เอาน้องวัวขึ้นมาแล้วก็มากินหญ้านะคะ นี่ก็คืออยู่บนภูเขาแล้วนะ โอ้โห ก็เป็นฝูงเลย เสียงดังกระดิ่ง <laughs> ระฆังกังวานเลยนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะเดินลงเขานะคะนี่เห็นแล้วค่ะ ยอดเขาซันติส นี่นะคะ ยอดเขาซันติสนี่ตรงนี้เลย นี่ค่ะยอดเขาซันติสเห็นชัดแล้วฟ้าเปิดแล้วค่ะไม่มีเมฆแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะเดินลงไปอีกทางหนึ่งนี่ค่ะดูวิวสิคะ วิวข้างล่างนะคะสวยมากค่ะ ไปค่ะเดินลงไป คุณพ่อโบกมือหน่อยวิ่งกี้วิ่งกี้ เย้สวัสดีครับมาแล้ว Show your face <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าโอเคแล้วเราเดินไปต่อนะคะ วิวก็สวยตลอดทางนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าป่ามั่งแล้วก็อยู่ข้างนอกบ้างนะคะ เป็นการออกกำลังกายชั้นดีเลยค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แดดออกมาแล้วก็อากาศดีนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะคะเราก็มาออกกำลังกายค่ะ ก็จะได้มีแรงกลับไปทำงานนะทุกคน <laughs> เดินก็ใช้เวลาเดินลงไปนะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะแต่ถ้าเราแวะในป่าดูนู่นนี่นั่นก็อาจจะชั่วโมงกว่านะคะแต่เราก็มีเวลาเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาชมวิวนะคะไปกันเลยไปกันต่อ
Bye bye.
ยังไม่ได้ปิดคลิปนะทุกคนคุณสามีเข้าใจผิดคิดว่าจบคลิปแล้ว bye bye เฉยเลย นี่นะคะก็อยู่ในทางระยะเวลาเอ่อระยะทางในการเดินนะคะยังไม่ได้ปิดคลิปค่ะเดี๋ยวไปกันต่อนิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวมีวิวสวยๆให้ชมอีกนะคะ เดินมาดูบ้านร้างค่ะไม่มีคนอยู่ นี่ก็ บ้านร้างไม่มีคนอยู่นะคะก็อยู่บนเขา แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็วิวสวยมากเลยนะเนี่ย โอ้โหดูมุมนี้สิคะทุกคน สวยอยู่นะเนี่ย เป็นมุมระหว่างทางนะคะวิวระหว่างทางที่เราเดินลงเขานะคะ เดี๋ยวดูทางเดินลงซะก่อนค่ะทุกคนอันนี้ให้ดูเขาก่อน ให้ดูวิวบนเขาก่อน แล้วก็จะให้ดู นี่ทางเดินลงเป็นอย่างนี้ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ไปค่ะไปลุ้นว่าเราจะเข้าป่ายังไง <laughs> มุมนี้สวยเลย เซตสลิปนะคะที่เรานั่งขึ้นมาเมื่อกี้ไอ้ที่ ตัวที่เป็นเก้าอี้นะคะ นี่นะคะเขาเรียก Sessel Lift ก็คือที่นั่งนะคะ เป็นลิฟต์ที่นั่งขึ้นมา สีน้ำเงินนี่ค่ะทุกคน แต่วิวมุมนี้ชอบมากเลย สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเดินเข้าป่า เนี่ยเดินลงไป มาผจญภัยค่ะ มาผจญภัยด้วยกันค่ะทุกคน ทางเดินก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนตกมาหลายวันเหมือนกันนะ ก็จะอากาศชุ่มชื่นในป่าก็จะเย็นหน่อยๆ เอ๊ะ มีคนรอ อ่ะ ไปต่อไปต่อ กลัวจะเดินลื่นลงตกเขานะคะ โอ้โห เดินมามุมนี้ค่ะ ดูลงไปข้างล่างวิวข้างล่างสวยงามเชียว มุมนี้ สวยมาก มุมนี้ ต้องค่อยๆเดินลงอยู่นะคะ เนี่ยเป็นเนินอย่างเงี้ย มันลื่น เดินลงก็ระวังนะคะทุกคน เดินลง เดินลง ดูสิ ต้องเดินค่อยๆนะเนี่ย ค่อยๆลงไป เอาลงไป โอ้ วิวได้ใจจริงๆ วิวสวยได้ใจจริงๆ ก็วิวเดิมมันแหละเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นการผจญภัยเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเราเดินลงไปเนี่ย มันก็เป็นการออกกำลังกาย เนี่ยเราก็ได้ชมวิวสวยๆ เหนื่อยก็พักค่ะ เหนื่อยก็ได้นั่งพักแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเงี้ย มันก็ดีต่อใจนะทุกคน มันก็สวยนะ เขียวไปหมดเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ขาวไปหมดเนาะ ถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วง เดี๋ยวเนี่ย อีกเดือนสองเดือนเนี่ยใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีอ่ะ ก็จะเปลี่ยนสีแล้วมันก็จะเป็นสีสันอ่ะ มันก็สวยอีกแบบนึงน่ะ สวยจริงๆเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ถือว่าเป็นเมืองที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทุกมุมจริงๆค่ะ ที่เห็นเป็นเส้นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเส้นที่เขาเอาไว้กันวัวนะคะ แต่ว่าเวลาคนเดินเราก็เกี่ยวนะคะ เราก็เอาตัวเนี้ยค่ะ ที่เขาก็เอาออก แล้วก็เดินนะคะ พอเสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะ เอ้า คุณพ่อเจออะไรคะ อ๋อ เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ โอ
Can eat.
้
This one may be sweet, the big one, yeah.
ลูกเล็ก นะ
Try.
อืม ได้ของกินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดู
The Dornen.
อืม หวาน หวานดีเนาะ น้องวัวเป็นฝูงเลย กินหญ้าอยู่ เราก็เดินลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน มันก็มีแต่วิวเนี่ยแหละ ที่ว่าจะโชว์เนี่ย จะแบ่งปันเนี่ยค่ะ กิจกรรมเราก็เดินออกกำลังกาย ใครมาสวิตเซอร์แลนด์ ใครที่หลงรักธรรมชาตินะคะ ภูเขาวิวสวยๆงามๆ ก็นี่แหละค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ วิถีคนสวิสก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าหนาวเหรอคะ มุมนี้เลยเขาก็ ที่เห็นวัวกินหญ้าอยู่นี่นะคะ เขาก็สกีลงมานะคะ ก็จะเป็นหิมะหมดเลยนะคะ
Alle rennen.
น้องวัววิ่งเข้าคอกแล้ว สงสัยได้เวลาแล้วมั้งคะเนี่ย ดูดิ
Oder weißt du, ich
ได้เวลาแล้วเนี่ย ได้เวลากลับบ้าน <laughs> น้องวัว บ้านน้องวัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาหยุดพักนะคะ ตรงวิวในป่านะคะ โอ้ ต้นไม้นะคะ เนี่ย ที่โขดหินเนี่ย ก็นั่งอยู่เงี้ย นั่งพักนะคะ ดูสิคะวิว สวยสวย มานะคะ ก็ถ้าเห็นเก้าอี้แดงๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นจุดนั่งพักเหนื่อยค่ะ ก็จะนั่งพักเหนื่อยกัน สักหน่อย พักเหนื่อยแล้วก็ชมวิว นี่นะคะ วิวสวยสวย มุมนี้
Also, it's the scary forest we go through now.
ฝนตกหนักมานะคะ ดูสิ ลมมาฝนตกหนักมาต้นไม้ที่ตายแล้วก็ล้มเนี่ย สี่ต้นเลย ข้างล่างก็มีอีกอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าในป่านะคะ ผจญภัยมากเลยเนี่ย ผจญภัย ดูทางสิ ลงไปข้างล่างก็ ถ้าลื่นลงไปก็กลิ้งลงไปเลย ถือเป็นการออกกำลังกายชั้นดีเลยนะคะ นี่เดินไปก็ระวังไปนะเนี่ย กลัวลื่นกลิ้งตกเขา <laughs> ใกล้จะปิดคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอวิวสวยๆอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะบ๊ายบายแล้วนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ยังไม่จบ จากตรงนี้นะคะ เดินลงไปก็มีแต่ป่านะคะ ทุกคนก็เลยตอนนี้เดี๋ยวก็จะมาขอปิดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปต่อนะคะ วิวก็เป็นวิวที่โชว์เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ จากใจจริงสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ